มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขทะเบียนสวยมากค่ะ หนุ่มเบญจเพสซิ่งปอร์เช่ ชนเสาไฟฟ้า บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ จากกรณีรถยนต์ยี่ห้อปอร์เช่พานาเมราสีเทาดำ เสียหลักชนเสาไฟฟ้าเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านโนเบิลอาวาน่าซอยบรมราชชนนี 115/2 ถนนบรมราชชนนีฝั่งขาออกนะคะ แขวงศาลาธรรมศพ เขตทวีวัฒนากรุงเทพค่ะ โดยตัวรถนะคะอยู่ในสภาพพังยับเสาไฟฟ้าสูง 12 เมตรค่ะเสียหาย 3 ท่อน ส่วนคนขับทราบชื่อก็คือนายทิติคุณอุดมผล อายุ 25 ปี ได้รับบาดเจ็บ มีแผลถลอกตามร่างกายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ สอบสวนนะคะ นายทิติคุณให้การว่าตนเองซื้อรถคันนี้เป็นรถมือสองราคา 5 ล้านบาท ซื้อได้ไม่นานนะคะ ไม่ได้ทำประกันเอาไว้ด้วย และที่บ้านยังมีอีกหลายคัน ก่อนเกิดเหตุตนเองไปหาเพื่อนที่กรุงเทพ กำลังจะกลับบ้านพัก ย่านพุทธมณฑลสาย 5 เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเกิดหลับในเพราะว่าขับมาไกลค่ะ รู้ตัวอีกทีก็ชนเสาไฟฟ้าเสียหาย และตัวเองได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ด้านร้อยตำรวจเอกปานเมืองกลาง รองสวสอบสวนสทธรรมศาลานะคะ กล่าวว่าหลังเกิดเหตุตำรวจได้ทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้บาดเจ็บนะคะ ผลเป็นศูนย์ จึงแจ้งได้แค่ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เสียทรัพย์สินทางราชการและเสียหายค่ะ รถยนต์ยี่ห้อปอร์เช่ รุ่นพานาเมราสีเทาดำ ทะเบียนรถคระฆังกไก่ 4919 กรุงเทพมหานคร โดยหลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าและก็บริษัทสื่อสารจะติดต่อนายทิติคุณเรื่องค่าชดใช้ค่าเสียหาย ซึ่งตอนนี้นะคะญาติได้พานายทิติคุณไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลใกล้บ้านแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ